สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับผม แล้วก็หลังจากที่ผ่านเรื่องของดราม่าหูซาร่านะครับ มาเป็นเวลาประมาณ สองสาม วันแล้วก็ได้มีการประกาศออกมานะครับ จากแฟนเพจของ Ragnarok Gravity Thailand หรือจาก Official ของ GGT เนี่ยนะครับ เรื่องของคุณสมบัติหูใหม่ ก็เขาบอกว่าคุณสมบัติของไอเทมเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ตามปกตินะครับ และถ้าเกิดว่าคุณสมบัติของไอเทมชิ้นนี้เนี่ยทำให้ไม่สามารถทำการแข่งขัน Guild War ได้ ทางทีมงานเนี่ยก็จะพิจารณาอีกครั้งเกี่ยวกับการใช้คุณสมบัติดังกล่าว ในการแข่งเฟสที่สองและสามนะครับ ทีนี้เนี่ยหลายคนก็มองข้อสังเกตตรงนี้ครับว่า เอ้ย คือไอหูเนี่ยมันมีผลหนึ่งเดือน แต่หนึ่งเดือนที่มันมีผลเนี่ยมันคือการแข่งขันเฟสแรก แล้วมันหมายความว่ายังไงครับ พิจารณาในการใช้คุณสมบัติดังกล่าวในการแข่งที่เฟสสองและเฟสสาม มันอาจจะตีความได้ว่า เอ้ย ทีมงานเนี่ยเขาวางแผนว่าเดี๋ยวจะโปรโมชั่นนี้เนี่ยอาจจะกลับเข้ามาในการแข่งเฟสที่สองกับเฟสที่สาม ซึ่งก็จะจัดระยะเวลาหนึ่งเดือนเหมือนกับรอบเฟสหนึ่งนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าจะมีการแข่งสามเดือนเนี่ยทีมงานอาจจะพิจารณาเอากลับเข้ามาทุกรอบที่มีกิจกรรมแข่งก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงส่วนนี้เนี่ยก็ต้องรอทาง GGT เข้าประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นแค่การตั้งข้อสังเกตของผู้เล่นส่วนใหญ่ในเกมนะครับ ก็คือใช้งานได้แหละตอนนี้ถ้ามีคุณก็สามารถใช้ในการแข่ง อาร์ โอ League ได้ และอนาคตอาจจะกลับเข้ามาใน อาร์ โอ League ครั้งต่อไป แล้วก็ถัดจากเรื่องแรกนะครับผมก็คือเรื่องที่สอง สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยครับ ก็คือกิลตาแดง กิลแชมป์โลกของเราเนี่ยได้ประกาศขายของแต่การประกาศขายของเนี่ยครับก็คือทำแบบไลฟ์สดเลย แล้วก็ลดราคาเลยครับ เหมือนแม่ค้าขายของเลย ไลฟ์สดลดราคาเลย ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกเลยว่าไอเทมแต่ละชิ้นที่ลดราคาเนี่ย เรียกได้ว่าลดบางทีก็เกินครึ่ง แล้วบางทีเนี่ยถ้าพูดถึงราคาเต็มของมันจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะลดเกินไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะครับ มูลค่าเนี่ยเรียกได้ว่าถ้ารวมกันน่าจะหลายล้านมากสำหรับเมื่อวานแค่วันเดียวนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นชิ้นแรกเลยคือการ์ดธนาทอส ธนาทอสที่ใส่ธนูมาแล้วด้วยครับ ตัวการ์ดเนี่ยเห็นว่าปิดไปอาทิตย์ก่อนประมาณ เจ็ดแสน ก็เอามาขาย มาถึงเปิดปุ๊บชิ้นแรกตั้งเบสไว้เลยว่า เจ็ดแสน มูลค่าของที่ขายไปในวันนั้น และรวมกับของชิ้นอื่นๆอีก อย่างเช่นชิ้นอื่นๆก็อย่างเช่นพวกเสื้อ อ่า ไม่ใช่เสื้อเดี๋ยวบอกว่ามัฟการ์เดียนนะครับ ตีบวกสิบสองเนี่ยราคา สามหมื่น กว่า ก็หักเลยเหลือ หมื่นห้าพัน ปากม็อบสครับ ห้าหมื่น อย่างเงี้ยก็เหลือแบบ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นเก้าพัน หรือของอย่างเช่นปีกฟิกแคส ศูนย์จุดห้า วิอย่างเงี้ยครับ ก็เหลือประมาณ สี่พัน ห้าพัน จากที่ชิ้นแรกอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น บาทแบบออฟสำเร็จแล้ว แล้วก็ลดลงมาเหลือ แปดหมื่น เจ็ดหมื่น หกหมื่น แต่ว่าล่าสุดก็คือเมื่อวานก็เปิดกุเลยครับ ห้าพัน จบอะไรพวกนี้ และนอกจากของพวกนี้เนี่ยยังมีของอีกหลายชิ้นนะครับ ทั้งซามูแมงทอง แมงทองเนี่ยถ้าใครจำได้นะครับ ใบแรกก็มีข่าวลือว่าราคาประมาณ สองล้าน แล้วก็ใบหลังๆเนี่ยเป็นใบละล้าน เสร็จแล้วจากนั้นนะครับก็จะเหลือประมาณใบละ เจ็ดแสน แปดแสน สี่แสน แล้วก็ปล่อยขายไปในเมื่อวานในราคา สามหมื่น ถ้วนนะครับผม หรือการลดแลกแจกแถมไอเทมนะครับแบบเป็นเซต ก็คือจะขายเป็นเซตอย่างเช่นแบบเอ้ยเซตนี้เนี่ยแค่ตัวชิ้นเดียวอาจจะ เจ็ดพัน นะ กับของชิ้นนี้อีก สองพัน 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 อาจจะเป็น หมื่นสี่ หมื่นห้า ก็เอาไปเลยครับผม เจ็ดพัน ขายชิ้นเดียว แต่แถมฟรีให้อีก สาม ชิ้นอะไรแบบนี้ ก็เรียกได้ว่าสมาชิกของกิลตาแดง แล้วก็พันธมิตรของเขาเนี่ยได้ออกมาขายของใน live stream เมื่อวานเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ทางเพจช่อง DeK-Noii ก็สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่เราจะจากไปเนี่ยผมก็จะเอาภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งของการขายของเมื่อวานเนี่ยมาให้ชมนะครับ จากช่อง DeK-Noii ก็ต้องขอบคุณ footage นี้มากด้วยนะครับ เอาละครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับผมปลอนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะดูคลิป footage ต่อไปนี้ระวังปวดหูด้วยครับผม เพราะว่าเสียงนี่ค่อนข้างดังพอสมควรเลย
มาวันนี้ใครจะเอาอะไร เอาลองตีธานาง่ายๆ ธานาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเจ็ดแสน เจ็ดแสนลดกี่เปอร์เซ็นต์วะ ลบสามสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับสี่แสนเก้า มึงลองติดต่อมาสี่แสนเก้ากูว่ามีขาย เอานี่ไปแล้วกัน หูนี่ อ่ะหู ใครจะรับ หูกับไอ้นี่นี่นี่หูกับหูกับนี่ เมื่อวานเมื่อวานนี้มันเจ็ดพัน หูกับหูกับคอ เมื่อวานนี้มันเจ็ดพันหูปาก วันนี้ เอาที่กู ดูปากกูนะเอาที่กูเลยนะ วันนี้เอาที่กู สี่พันเก้า มาเดียวแล้วก็มีซามู ซามูหนึ่งพันแปดร้อย เอ็ม นอกสามสิบสาม นอก สามสิบสาม เค อ่ะโคตรถูกเอาหูปากในแชท สี่พันเจ็ดร้อย ที่กูกูตัดราคาแชท สี่พันห้าร้อย แกมเบอร์ซิลปากไพ่ ปกติตอน หกสิบ เค ใช่ไหม หกสิบห้า เค ใช่ไหม เมื่อไม่เมื่อไม่กี่วันนี้ หกสิบห้า เค แกมเบอร์ซิลปากไพ่ วันนี้เอาไปห้าสิบปีกไก่สามสีฟิก ศูนย์จุดห้า สี่พันห้าร้อย ปีกท้องฟิก ศูนย์จุดห้า สี่พันห้าร้อย มึงดูราคาโอ้โห กูกูใจสลายเลยเนี่ยซื้อกันมาอันละ สองหมื่น สองหมื่น คอร์สน้ำเต้า ศูนย์จุดสาม พันสามร้อย แบบโคตรถูกไปใครจะเอาพี่เลิกกันแล้วขายผมถูกๆหน่อยเอาแล้วที่ขายอยู่มันไม่ถูกเหรอการเดียนโซปกติบวกเจ็ดเมื่อสองวันที่แล้ว บวกเจ็ด บวกเจ็ดหมื่นกว่าบาทวันนี้การเดียนโซในใน stream ผมเนี่ยการเดียนโซบวกเจ็ดใน stream ผมเนี่ยเห็นป่ะ ห้าพัน การเดียนโซบวกสิบสอง สิบหก เค บวกเก้าแองลุงเจ็ดร้อยเอามีบวกเก้าแองลุงเจ็ดร้อยไปสี่สิบเอาไปแก้มไพ่แก้มไพ่สี่สิบเอาไปโลซอบวกสิบเท่าไหร่นั่นโลซอบวกสิบเมื่อ กี้มีคนขาย
User left your channel.
น้องฮอตเมื่อกี้โลซอบวกสิบมีคนขายเขาขายคู่เลยแค่สี่พันห้าลองไปต่อราคาได้ถูกกว่านี้หน่อยมีแมงทองขายไหม สามสิบ เค ครับ น่าจะมีเฮ้ยใครขายแมงทอง สามสิบ เค จัดดิเมื่อวานผมขายโดบไปแล้ว สามสิบห้า สามสิบเอาไปเลยเอาไปเลยสามสิบมีคนขายแน่มีครับผมขายแมง สามสิบ เค เอ้า แมง สามสิบ เค มีคนขายแล้วกูขายซิลตามู สามสิบสอง เค เฮ้ยแองลุงจัดให้เขาไปเจ็ดร้อย ใครมีแองลุงในคลังจัดให้เขาหน่อยเจ็ดร้อยเขารับนานแล้วใครมีแองลุงในคลังจัดไปเจ็ดร้อยบวกสิบหกคิมสันซิลซามูไว้ไหน สามหมื่นเก้าพัน บวกสิบหกคิมสันซิลซามูไว้ไหน สามหมื่นเก้าพัน รับบวกสิบอิซาเบล่าตาเดียว หนึ่งพัน เฮ้ยบวกสิบอิซาเบล่าตาเดียว หนึ่งพัน จัดให้กายหน่อย บวกสิบสองฮันติ้งซิลซามู สามหมื่นสามพัน โอ้โหโคตรถูกบวกสิบสองฮันติ้งซิลซามู สามหมื่นสามพัน โคตรถูกของเลนเอานี่เอาไปเลยนี่เซตเลนทั้งเซตนี่เลน sniper เอาของกูเลน sniper sniper อันนี้เลนอันนี้เลนเลน นี่ นี่ คอร์ส คอร์สเลนทั้งชุดเอาไป เจ็ดพัน ใครเอาไปเลย เจ็ดพัน คอร์สเลนทั้งชุดเนี่ยปีกไก่แค่ปีกไก่นี้ก็ เจ็ดพัน แล้วอันเดียวมึงคิดดู มันมันมันก็เลย เจ็ดพัน แล้วแต่พวกเนี้ยเอาไปเลยเนี่ยเอาไปหมดนี่เลยทั้งปีกไก่ทั้งเนี่ยเอาไปหมดนี่เลย เจ็ดพัน เอาไปหมดนี่เลย เท่าไหร่ของเลนนี่ เจ็ดพัน เอาไปเลย หมวก หมวกไปดูในเพจก่อน หมวกไปดูในเพจก่อนในเพจ หมื่นแปดพัน สองหมื่น หมื่นแปด หมวกมึงเอาไป หมื่นห้าพัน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  ปากม็อบ สามหมื่นห้าพัน ใครเอาทักมาปากม็อบครับ สามหมื่นห้าพัน ใครทักมา โล่ตาย สามพันห้าพัน พึ่งโอ้ย เบลลี่หนู โล่กระต่ายเพิ่งขายไป สี่พัน เมื่อกี้ ปีกชี้ เจ็ดพัน เนี่ยทักหาออนเลยเดี๋ยวผมจัดให้ซาร่าขายการ์ดซาร่าด้วยเดี๋ยวผมขายสองขายแค่สองล้านห้าไม่ได้ปล่อยเน่าในตัว ซาร่าแค่สองล้านห้าใส่แล้วเป็นอมตะเมื่อวานใส่ให้ดูแล้วเป็นอมตะ ขายแค่สองล้านห้าปีกทองบวกเก้าเมมเบ็ดห้าพันสองเอาอัปเดตของดูเอาเลิกจริงๆก็ขายของครับการเดียนโซเมื่อวาน สามหมื่นสามพัน วันนี้การเดียนโซ หมื่นห้าพัน หมดหรือยัง แอล เอส การเดียนโซเหลือกี่ตัวหมดหรือยังหมดหรือยังหมดหรือยังขายแหวนเลือดเค ห้าพัน มีสองวงโคตรถูกแหวนเลือดเค ห้าพัน มีสองวง บวกเก้ารองเท้ารองเท้าวอปกติ ห้าพัน นี่เหลือ สามพันห้าร้อย โคตรถูกไปใครอยากได้ไปมีคอร์สน่ารักน่ารักขายไหมคะ คอร์สน่ารักน่ารักจะเอาแบบไหน จะเอาแบบไหนมีเลยน้องพี่จัดให้ มี เอานี่ไหม หน้าตาน่ารักอย่างน้องเอานี่ไปเลยคอร์สปีกลุงฟิก ศูนย์จุดห้า ห้าพันบาทเอง ปีกลุงฟิกศูนย์จุดห้าเหมาะกับน้องเลย ปีกลุงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงน้องหน้าตาน่ารักอย่างน้อง เอาไปเลย
เดียวมีไหมครับ
บวกสิบหก มึงคิดดูนะ บวกสิบหก หอกคิมสันซิลซามูไว้ไหนสามหมื่นเก้าเอาแค่บวกสิบหกหอกคิมสันก่อน ราคาประมาณหมื่นกว่า แล้วมึงคิดดูว่าซิลซามูไปด้วย กับไว้ไหนไปด้วย เหลือแค่สามหมื่นเก้ามึงคิดเอาว่าถูกแค่ไหน คิดเอาเองสมอง
นะใช่ห้าสิบสตาร์
นี่ของพ่อแพท
การเดียนออกแล้วซี
นี่ ของพ่อแพท
รูมแท้ สามแสนห้าหมื่นแย้น้ำแข็งหนึ่งหมื่นห้าพัน
ภูมิแท้สามแสนห้า
ออกหลอดหนึ่งหมื่นซีกังหกหมื่นห้าพัน
แย้หมื่นห้า ออกหลอดหมื่นเดียว ซิลกังหกหมื่นห้าทักเลย ทักเลย ทักเลย บวกสิบสองเจเนอเรลเฮมหมื่นสี่ บวกสิบแปดเซตชาโดประดับเด็กห้าพันห้าทักเลย บวกสิบสองแมวดำฟิเลียของพี่ถัง บวกสิบสองแมวแมวดำฟิเลียพี่ถังหมื่นเก้าโคตรถูก แค่กราฟฟิเลียก็แสนกว่า นี่มึงได้บวกสิบสองแมวดำฟิเลียไปด้วยหมื่นเก้าไปเก้าหมื่นโคตรถูกทักพี่ถังเลย บวกเก้าเทมเด็กสเปลลานาเวฟอเรนบิชอปแสนสองแสนสอง สองแสนสองโคตรถูก บวกเก้าเท้าฟาเรนปกติสองแสนห้าอันนี้สองแสนสอง เอาสองชิ้นสามแสน ทักพี่ถังเลย